ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานงานวันสถาปนาสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกครบรอบปีที่ ห้าสิบเอ็ด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในงานวันสถาปนาสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกครบรอบปีที่ ห้าสิบเอ็ด โดยมีผู้บังคับบัญชาชั้นสูงกองทัพบกเข้าร่วมด้วยซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูปจากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานวิจัยจากหน่วยงานภายในกองทัพบกอาทิเครื่องมือตรวจการซึ่งเป็นแผนพัฒนาระบบเฝ้าตรวจสำหรับงานตามแนวชายแดนประเทศไทยระบบเรดาร์ตรวจจับอากาศยานไร้คนขับเพื่อป้องกันฐานปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับระบบตัดสัญญาณควบคุมฉุกเฉินยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบที่บังคับการจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ มีภารกิจในการวางแผนอำนวยการประสานงานควบคุมกำกับการและดำเนินการเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาการทางทหารทั้งในด้านหลักการและด้านยุทโธปกรณ์ตามที่กองทัพบกกำหนดตลอดจนดำเนินการกำหนดและรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพบก โดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกได้แสวงความร่วมมือภาคีการวิจัยจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อการบูรณาการทั้งในด้านทุนวิจัยบุคลากรสิ่งอุปกรณ์และสาธารณูปโภคเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยของไทยสร้างผลงานวิจัยและพัฒนาไปสู่การผลิตการใช้งานได้เองภายในประเทศสร้างโอกาสในการต่อยอดขยายผลสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศต่อไป